สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องพามาป่าใหม่มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นมาพอยังพุ่นตั้งตุดปูดอยู่ต่อหน้าเฮ็ดเพิงหวานจ้า พุ่นนะเฮ
อุ้ย้
ย พุ่นนะเบิ่งดูพุ่นนะ
ขออนุญาตเคาะเด้อพี่น้องเด้อ
ขอไอ้เบิ่ง
อืมเอาเอาเบิ่งเบิ่ง้
พุ่นนะโอ ขาสวยแท้โว้
โอ้โหเอาเอาเอาลูกบ่นี่เอาลูก
เอาเอา
เอาลูกเอาลูก
โอเค เลิศอีหลีพุ่นนะ
ตัดลงแต่นี่เลย
โอ้
งามเนาะ
งามแท้วะ
เอ้ย
นึกว่าสิบ่
สุดยอดเลย
นึกว่าสิบ่ได้เห็นเฮ็ดงามแล้วตัวนี้
นี่ละเฮ็ดงามเขาเอิ่นเฮ็ดงามนี่ละจังสี่ละมันกำลังดีเนี่ยเนี่ย
นี่ละ สุดยอด สุดยอดเลยนี่
เนี่ย เนี่ยโอ้ยฟังแต่เสียงหันเวลาฟานเนี่ยทันดังเจ็ดเจ็ดเจ็ด
<laughs> ดังคิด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 
ทันดังเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่คือแบบ
แล้วอ่อนสุดยอดเลยแหละ
เราสุดยอดเลยล่ะ
เบ้ยงามอีหลี เว้ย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 โอ้เลิศอีหลีดอกเห็ดคือเลิศแท้
คืออีหยังเขานี่ล่ะ
อันนั่นนั่นนั่นคิดไปคิดไปคิดไป เบิ่งเราดูนี่พุ่น พุ่น คักบ่พุ่น อ่อนจ้ะ ย่างก็มาอีกป่าหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง นี่พามาป่าใหม่ พามาป่าใหม่ คำแล้วเดี๋ยวนี้ จะฟาบ ฝ่าวหรือยังคักกับประเทศนี้ เพื่อกำลังเกิดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กำลังเกิด มึงเล่าเกิดด้วยนี่ นะ กดงอขึ้นมา หลายดอกอยู่ที่ผอนเน่าจ้ะ ดอกเน่า ดอกงามนะจ๊ะเนาะเอาคนน่ะ อ่อนๆซะละ หอบแหกๆเลยจ้ะ จ้าอีกดอกหนึ่ง โอ้โห หักเลยผลขาวจูนพูน โอ้ยเบิ่งแล้วเนี่ย ถึกแสงแดดนี่ ตั้งตูดปูดทาอยู่ เลิศจ้ะ เลิศเลิศเลิศ ยางกิโลละดอก ฟังเสียงเรา แล้วยางขึ้นเนินแล้วเหนื่อยพอมันพอพี่น้อง ยางขึ้นเนินยางลงเนิน <coughs> กว่าสิมาหอดป่า เขาเจ้าตัดขาสับหลาบไปจึงเกือบหมด หกโมงเดินจะมาหอดป่านี่ กว่าจะถึงป่ามืดตื้อๆ ฝ่าวว่าสัน แต่ แต่ปานก็บ่ทันดอกเฮ็ดน้ำกระเจ้าอยู่ <laughs> พามาย่างนะจ๊ะเนาะ พอได้เอ ออกกำลังกาย ได้บ่ได้บ่ว่าแต่ว่าได้พาออกก็หลง ได้บ่นะ เจ้ามาเกิดอีหยังจ้ะแม่น โอ้แม่นอยู่จ้ะแต่ว่า แม่นบ่เนี่ยโอ้ยบ่แม่นจ้ะ เพิ่นกำลังเริ่มออกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กำลังเริ่มออก ให้ฝนตกอีกจักอาทิตย์หนึ่งเป็นอาทิตย์ก่อน สับลาบขึ้นละป้านี่ ปีนั้นปีนั้นมาที่เจ้าว่าห้ามกระพริบตาป้านี่ละจ้ะ ป้านี่ออกซื่อๆ
จับไอ้
โอ้ย
อือ
ปุ๊บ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 
โอ้โหบักโม่บักแตง
ปวดคักแล้วปวด คักอยู่เราคักเราคักเราคัก อันนี้ให้เราทีหนึ่งไปเลยมือนี่ให้เราไปเลยมาดามเฮ็ดให้เราไปโลด
ที่หนึ่งจ้ะขอชนะแน่ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ให้ไปที่หนึ่ง ให้ให้เราได้ชนะในมือนี่
ให้ชนะแน่ทุกมือมีแต่เอื่อยเนาะ
<laughs> ให้เรานะ
เออมีแต่เอื่อย
ให้เราคักเนี่ยให้เราซะให้เราจัดไป
ทุกเทื่อมีแต่เอื่อยเอาเดี๋ยวมันเริ่มเทิมตลอดเวลา
<laughs> ให้เราไปให้เราจัดไป
มื้อนี้ให้น้องแน่
ผู้นั้นเว้ย เอาคักๆมือนี่ จะเป็นเราสะใจเราหลาย สมกับพวกเข้ามาไกลอยู่ดอกติ
แม่น
<laughs> สะใจเอาเป็นโลด
เลิกงานแล้วก็
ให้รางวัลให้รางวัลที่หนึ่งไปเลยวันนี้
เลิกงานแล้วก็ บ่ได้ไปไสส่วนกันเข้าป่าพุ่นนะ
ของเอียนนะตัดเรียบร้อยแล้ว <laughs> มาตัดของน้อง <laughs> ตัดซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอียกับน้องตัดซอยกันเด้อพุ่น
มามามาตัดซอยกัน ตัดซอยกัน
มามามาออกจากป่าเฮ็ดบ่ได้หลายก็มานั่งตัดขายเฮ็ดซอยน้องกันเลยดอกพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยากมื้อนี้
บ่ได้ยาก
พุ่นน่ะฝนตกแล้วเด้นี่ฝนตกนี่นะ
มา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 
มามาจัดการกันโลด
ฝนห้ามหัวเฮาแล้ว
จัดการกันเลยนี่
ฝนห้ามหัวเราแล้ว พ่อแม่
บอกพื้นขากล่อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อสิพามาตัดขาเห็ดอันเว้าพื้นขากล่องสิสิ้นสิสิ้นแล้วพี่จอยว่า
สิสิ้นพระชนเราแล้วแต่ละตน
สิสิ้นแล้ว
แล้วก็เป็นกับอีหลีนะเพราะว่ากับ
แล้วเป็นหยังคือบ่หันกล่องไปดีดี คือยุงสั่น
เฮ็ดจังใดล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เมียนให้ยายใหม่ด้วย
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อตัดไปตัดไปเจ้านะพ่อพี่น้องให้นั่งจัดฉากกันเด้อ ว่าแม่นหยังได้เอาไปมากมันเราก็สิกิ่งคนล้วนคนล้วนไปนี่แล้ว
ตัดไปรวดอบตัดไปรวดเพราะว่าจัดจัดไปรวดเอสิตัดขาดอก
อืมตัดไปตัดไป ก็เอาให้เห็นแต่ของนะแม่เอาให้เห็นหัวบ่ นี่จังสิเนาะ
บ่ป่ะ
ยกยกเห็ดขึ้นแน่ เออ
เอาให้ลงเห็ดเบิ่งเห็ดแล้วบ่ต้องมาเบิ่งใหญ่ดอก
บ่ โอเคเอาจังสั่นบ่
สั่นละ
โอเคอ่ะ จัดไปอย่าให้เสีย
มันคือบ่ค่อยเห็นปานใด
เห็น
อันแรกคือจังเห็นอยู่
จังได
เอาใหม่ก็เลยพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายกล้องความบ่ได้เบิ่งดีดอกนี่
<laughs> ตีลังกาซอยกัน
กล้องความแล้วบ่ได้เบิ่งดีดอกมื้อนี้
ของเจ้าขาเงาเจ้าเออเอาเออเอ้ยเลิศแล้วเลิศแล้ว
อืมพุ่น เออหั่นน่ะ
เลิศเลิศเลิศ
เออสั่นล่ะ
กลัวสิได้ฉากกลัวสิได้มุมแต่ละมือแต่ละเว้นพี่น้องเอ้ย
<laughs> วันนี้ฝนตกค่ำหัว
มามามาแมน มามามา นี่เอาอีกก่อน ตัดให้เราเห็นน้ำสัดๆก่อนเราสิดา เราสิว่าตัดพากันตัดอิหยังคือบ่ให้เบิ่งน้ำสิว่าล่ะ
ลักตัดปฏิ
ลัก <laughs> ว่าตัดขาเห็ด
เออลักบ่ลักก็ลักตัดอีหลีแหละเว้าอีหลีนั่นล่ะ ลักตัดขาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพียเบิ่ง ตัดดอกยาวๆนี่ ตกซ้ำนั่นล่ะอย่าตกแห้งกว่านี้บ่ให้ตกแห้ง นะคะ เอาเอากระตามาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บเขากระตาก็ได้เนาะ เจ้าบ่ตัดดอกใหญ่ดิเอ้า
อันนี้เด้อ
เฮ้ยเป็นไงให้เราค้ำเนี่ยพี่น้อง
จัดการเพิ่นดูพุ่น ให้เราบายนำแน่
บายนะโว้ย
เราได้บายอยู่ดอกไงของเราหลายดอกอยู่แต่ว่าเฒ่า
นี่ก็บ่แม่นเรื่องดีเลยนี่เบิ่ง
<laughs> นั่นกัน
นี่
นั่นกับพ่อน้องนั่ง
เอาซ้ำนี่เอาได้อยู่ดอกเนาะ
ตัดออกไปอีก
บ่ พี่น้องเอ้ย
แบกนักปลาแบกแบกนอนแบกนอนแบกอันนั้นออกมา
แมนจักว่าดินจักว่านอน เห็นหลายๆนี่บ่แม่นหยังเด้ตัดออกแล้วขายังดีอยู่มันบ่
อืม ขายังดีอยู่น่ะ
โอ้ยเลิศจ้ะเลิศนั่นล่ะ
บ่มีเน่าเจ้ยนี่
วายเลิศค่ะเลิศ
เลิศอีหลี
สมกับที่ข่อยแบกเราออกมาอยู่กันนะ <laughs>
<laughs> สมกับสมกับทั้งแบกทั้งหอบอยู่
โว้ย ได้เห็ดหลายๆกับบ่แม่นแนวดีเด้อหมู่เจ้าฟินอยู่นั่นแล้ว
ตอนงัดน่ะฟรีนั่นแหล้ว
ตอนงัดข่อยก็ฟินคือกันแต่ตอนข่อยยกออกจากป่านี่ติข่อยสิตายพ่อแม่พี่น้องข่อยเว้าตรงๆเถอะ เว้าให้มันหลอนซะ <laughs>
กว่าสิออกย่างออกจากป่านี่ไกลเติบอยู่เด้อ
แม่น
จนเมื่อยจน
ว้ายเฮาเข้าไปเลิกเนาะ
จนว่า ขาสั่นพุ่นแหละ
เบิ่งเบิ่งนี่
มันหยังดอกอันนี้
ว้าย บ่ได้ดอกได้แต่หัว
อืม
สิเอาไปฝากผู้ใดก็ให้เพิ่นกินแต่หัวเอาเด้อ <laughs> ได้กินหัวมันก็ดีแล้วเดี๋ยวก็ดอกงามๆตัด
จังว่านั่น
มันก็สิได้ตัดเบิ่นล่ะเนาะ
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
โอ้ย
อันใดมันบ่ดีก็เอาถิ่มไปโลดได้อใหญ่
คันแม่นเฮา
อันนี้งามอยู่เอ๊ะ
คันว่าเออคันมาแต่เช้าแต่เสี้ยวจังซี่มันแต่เก็บไปนำตัดไปนำก็สิบ่ปากเด้พ่อแม่พี่น้องอันนี้มันเฮ็ดบ่ได้
แมน มันเฮ็ดบ่ได้
เลิกงานกับบ่ายสองโมงกว่าแล้วซั่วสิมาฮอดป่าขับรถก็เป็นชั่วโมงเนาะ
อืมและอีกอย่างหนึ่งแห่งเห็นรถคนจอดเจ้าสิมานั่งตัดค่าแต่ตัดอยู่เจ้าสิเฮ็ดจังใดล่ะเขากินไปเบิดแล้วเอานี่เอาดอกคนละเอาตะปุ่งคนละตะปุ่ง ตะปุ่งคนละตะปุ่ง
บ่ทันกระเจ้าเด้สิมานั่งตัดไปพร้อม
บ่ทันแล้ว
ตั้งแต่ขึ้นเขาป่ายายลำดวนนี่นั่ง ขนาดย่างเก็บซื่อๆก็ยังบ่ทันเขาอยู่
นั่นตีเลย
เจ้าของค่าถ่ายคลิป พอตั้งเงยหน้ามาแล้วเอาเขามาเก็บ
เขามาเก็บไปเบิดแล้ว
ตาหนาเขามาเสยไปหมดแล้ว
เจ้าสิลีลาอยู่บ่ได้แล้ว
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดดอก
อืมดอกนี่ไหมพี่น้อง ใหญ่เอ้ย ข่อยบ่คัก
ดีล่ะปวดแล้วพลิกหน้าพลิกหลังอยู่นี่
อืมข่อยบ่คัก
บ่คักติ
ว่าสินั่งจังสี่ดีกว่าบ่ค่อยสิคัก เห็นนั่นน่ะเห็นข่อยเต็มๆเลยในกล่องเจ้าน่ะเลิศแล้ว
<laughs>
เนี่ยนั่งเฮ็ดจังสี่นั่งค่อยคักใหญ่นี่จังสี่
อ๋อ
นั่งค่อยคัก
ว่าอีกละ
อีหลีจะเป็นหยัง
เอ้า ว่าสิให้เบิ่งแม่นางข้อสั่นในนี่เราลักหนี้แล้ว
เราลักหนีไปใส่ละ <laughs> เราบินหนีติ
เราลักหนี้แล้ว
อืม
ลักออกไปใส่ละ
เราออกไปใส่ให้เรามุดเข้าไปในหันบ่
บ่นะ โอ้เพีย
นั่นเอาให้เพิ่นเบิ่งนำแน่
อีหลี <laughs> เบิ่งเลย
แม่นางข้อสั่น
ไอ้มาดามเฮ็ดเพิ่นแบกแม่นางข้อสั่นออกมานำ
<laughs> มีมือหนึ่งหักออกมา เต็มอยู่เพอเอาข้อสั่นตัวนี้แพทย์ว่าแม่กุจีข้อสั่น <laughs> แม่นางข้อสั่น
แม่นางคอสั้น ได้แตะขาก็เอาได้หยังก็เอา
เอาเบิด ได้หมดถ้าสดชื่นเขาวะ บ่ทันได้มีสิทธิ์เลือกหลายปานใด
บ่บ่บ่
แม่นเฮ็ดออกหลายก็บ่ค่อยมีสิทธิ์เลือกเขาเอาไปเบิด
บ่ทันเขาดอก
บ่ทันเขาจักเทื่อ
นอกจาก
บ่คือฟิวปีนั้นเนาะปีนั้นน่ะอู้ที่เฮา
ปีที่เฮามาเฮาถอดเสื้อหอบโอ้ยอันนั้นน่ะโอ้ตายตาย
ที่เฮาถอดเสื้อหอบ อันนั้นน่ะสุดยอดเลย แบบสุดๆเลยเนาะ
แม่น
แบบว่าเฮ็ดเต็มป่าอีหลีเพราะว่าเฮ็ดเพิ่นออกตรงจังหวะเฮามาแล้วก็บ่มีคนเข้าเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ปีนี้สาธุให้ออกจังซั่นอีกแน่เด้อ
ตอนแรกพากันยึกยึกยักยักเด้อมื้อนั้น
อืม
วันนั้นตอนแรกว่าสิมาพร้อมพี่หน้าเนาะ
แม่น
พี่หน้าแล้วมาสำรวจป่าก่อนไหวแพทไปว่ะ <laughs>
<laughs> เฮามาเจอดีจนได้
พ่อพ่อมาเก็บเห็นแล้วส่งรูปไปพี่หน้าเบิ่งพี่หน้าว่าเอ้าคือว่าสิไปพร้อมกันเอ้าวันเสาร์ก็มาพร้อมกันคือเก่าบ่ได้ยากว่ะ
บ่ได้ยากอันนี้มาเก็บก่อน
มาเก็บก่อน
<laughs> มันรอบ่ได้ คันรอคันรอเพิ่นก็พอดีล่ะเฮาบ่ได้หมู่เจ้าบ่ได้เบิ่งเฮ็ดดอก
พา
ถ้ารอผู้นั้นผู้นี้
แม่น
เพราะว่าหยัง เสาร์อาทิตย์ก็กลัวเฮาสิแล้วเวียกแล้วงานเฮาเนาะ
สัวสิกินข้าวกินน้ำสัวสิเอาลูกเอาผัวไปส่งเด้อ
กลัวสิทั่วสิ ลูกว่าปานใด
ผัว <laughs> ชายคนโตนี่มันติ
ลูกชายคนโตนั่นล่ะ
อันอยู่เฮียนก็คือกัน ขนาดบ่มีลูกเด่นอยู่เฮียนนั่น มีผัวผู้เดียวกันโอ้ย พระคุณพระคุณแก้ว
ผัวผัวเทวดา
ผัวเทวดาของลำ
บ่แม่นลูกเทวดาเด้บัด
ผัวเทวดาของจอย
ผัวเทวดาของจอย เทวดาของจอย
เปิดให้ฟังอยู่ว่าซั่น
<laughs>
คันเขาว่าเขาคันเขาฮ้องว่าลูกเทวดาลำดวนก็ว่าผัวเทวดาผัวเทวดาผัวเทวดาเขาก็ยิ้มปากบานแล้วบัดท่านี้
เทวดา <laughs> เพิ่น เออเพิ่นยิ้มเพิ่นหูเด้
เออ
เพิ่นเต้นดีดีใส่อันเทวดาอันลูกเทวดาอัน
ไปใส่มาใส่กับขอตะเทวดาล่ะ <laughs> มากคัก
แฟนพี่จอย ไอ้ทีดพี่จอยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เพลงกันดูดูเธอทำมัน
เออ
ลองไปหรือมาดูทำไทยเพิ่นว่า <laughs>
ดูทำ <laughs>
ลองมานี่สามปีแล้วบ่ถือจักเที่ยเราก็เด้
ดูทำไทยเหรอวะ
ดูทำไทยแล้วว่าจังซั่น <laughs> ดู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 ทำไทยวะ
ดูดูเธอไทย <laughs>
ตั้งแต่ก่อนเนี่ยฟังลูกเทวดาบ่รู้เรื่องพอเมียแปลฟังแค่นั้นแล้วอยากฟังซุมื้อเลยบัดเทื่อนี้
เออ
ฟังไปฟังมาเมียก็ว่าผัวเทวดาผัวเทวดา
<laughs> ถึกสนเล่าที่บัด
ถือสนคักบัดเทื่อนี้ยังขอนำตะนำเขาสิบ่ก่อเขกหัวจังเลย
มื้อนั้นเฮาได้ฟีลข้างเนาะไปเฮือนเจการม่วนคัก
อืม แม่นม่วน
พากันเปิดเพลงม่วนๆแม่นโอ้ยดีแล้วล่ะก็ให้ข่อยม่วนแหน่
ขาดตาอายเจ้า <laughs> ให้ค่อยได้ม่วนเลย
อ้าย อ้ายเลาไปก็ม่วนอยู่แต่เลาเลาก็สิชิงดื่ม
แล้วเขี่ยวกลับเร็ว
เออเลาก็สิชิงดื่มเลาก็สิง่วงนอน
เออ อืม
เมาแล้วเลาก็สิงอแงคือเด็กน้อยเลาก็สิอยากนอน <laughs> ขึ้นรถบ่พอสามนาทีโกนเกาะๆหลับเรียบร้อยจ้ะพอแต่เฮาว่าเธอนอนติเฮ้ยเพิ่นว่า
<laughs> หลับเรียบร้อย
<laughs> ห้ามว่าเขาหลับห้ามว่าเขาเมานะ
อืม
ผิดตับเขา ทั้งๆที่เธอเมานะ
<laughs>
อ้ายข่อยก็ได้ ครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะแต่ละคนแต่ละอันบ้านโอ้ยก็
แม่น บ่คือกันเด้
บ่คือกันเพราะว่าธรรมดาละคนเมาก็นิสัยเปลี่ยนเนาะมันก็เปลี่ยน
อ แม่น
ทุกคนนั่นล่ะทุกคนบ่ว่าแต่เพิ่นแต่ของก็คือกัน
สุคนนั่นล่ะ มันแม่งเด้อจ้ะก็สิตัดออกหลายๆบ่แม่นว่ามึงก็ตัดขาหลายแท้จอยบ่สิว่าอีกละ
เอาให้เราเบิ่งชัดๆแล้วสิ
นี่นอนจ้ะนอนจ้ะพระนางพระน้องนางแตกยัวเยียเลยจ้ะ
เออ น้องนางเพิ่นสิแล่นออกมา
เออ บัดสิว่าเอาเห็ดส่งกลับไทยก็ส่งแต่เห็ดมีหนอนมาให้กันกินบัดสิว่าอีกละ
เออ
มันบ่แม่นเด้พุ่นน่ะ โอ้ยอีตุนน้องผู้ขาแบกหนอนออกจากป่าเลย
<laughs> อันเรื่องเรื่องของเรื่องน่ะมันบ่มีมีดเอื้อยเอ้ยลืมเอามีดเข้าไป
โอ้ย
แนมไปกำลังสิตัดเอ้าแล้วมีดข่อยล่ะอืมคักแท้น้อจังแท้น้อซั่นดอกเฮ็ดได้จังลืมมีด
<laughs> คักจะนอจังจะนอ
อืม โอ้ยมาตัดจั่งซี้ก็ม่วนเดะเนาะ
ม่วน บ่ได้กินสู้คนนะได้เฮ็ดน่ะบอกไปก่อนเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยมันก็
สิบโลนึงเด้อ
สิบอันเขา
บ่ได้กินสู้คนนะ
ปะละเพิ่นฝากสิบโลติ
เขาเพราะว่าเขาเจ้าก็รับฝากผู้อื่นนำ
อืม
ก็เลยบอกเขาเจ้าว่า เอาไว้อั่นบอกพี่น้องว่าเอาไว้ให้ลำดวนจักอันสิบโลนี่เด้อ
เออ นี่ละแฟนคลับนำกันนี่ล่ะเด้อกินพากันกิน
กินนำกันนั่นล่ะจ้ะทั้งของมาดามนั่นล่ะเฮ็ดนี่เอาเฮ็ด
อย่าแบ่งอย่าแย่งกันเด้อ
เอาเฮ็ดมาดามอีกแล้วส่งไป
ส่งไปโลด
ทั้งของทั้งเฮ็ดของลำดวนคือกันอยู่ในช่องฟิตน่ะ
ทั้งของลำดวนทั้งของจอยนั่นล่ะ
อืม บัดนี้ก็เอากะสิที่เก็บเก็บมาแต่หลายๆมื้อนี่ก็อยู่ในช่องฟิตหมด
เอี้ยแบบนี้เอาบ่
บ่
เดี๋ยวสิพาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิบ่เชื่อเฮา
<laughs> หนอนเด้อจ้าเด้อ
มันหนอนเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ
ดอกเธออวบเหลือเกินแต่เธอเป็นหนอมเป็นหนอมเป็นหนอม <laughs>
ขึ้นฮอดหมวก มันหอม จักเขาย่านแต่อย่าเอื้อยแย่งบอกอันนี้
ย่านเจ้าแย่งเว้านี่ล่ะ ขนาดเขาอยู่ผู้เดียวเขาก็ยังเว้าผิดอยู่ <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียวเขาก็เว้าผิด แต่ว่าวันเสาร์น่ะฟิลแบบว่ามันมันบ่มีรถคนจอดแหมเอื้อยก็ย่างไปเก็บไปตัดไปแหม
โบ้ย
เออบ่มีบ่มีรถคนจอดบ่ค่อยมีก็เลย คือได้ฟิลดีแท้
เลือดแท้
เลิศ ดอกนี่ก็โอเคอยู่เอื้อย
อืม
ดอกใหญ่นี่ บ่เสียแฮงที่แบกออกมา
<laughs>
อุ้ย มื้อนี้ Enjoy Lifestyle DENMARK กับมาดามหิมะซุมอันนี้เฮ็ดสุดนี่นี่ เพิ่นสิฝากไปให้ เอฟ ซี เด้อผู้ใดได้รับกะ นั่นล่ะ
ก็กินเป็น
ก็กินแม่น
กินเป็นท่านๆไปพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นว่า
มัน บ่เลวสิไปให้บ่ซุคนมันสิเป็นไปได้ติ
ส่ง แล้วก็อีกอย่างบ่แม่นว่าปีนี้ส่งให้ผู้นี้แล้วปีหน้าก็ส่งให้ผู้นี้อีกบ่แม่นเด้อจ้าเด้อ
บ่แม่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยจ้ะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆแบ่งกันไปเรื่อยๆ
แบ่งกันไปจ้ะ นี่ก็คือกันนี่เดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งตัดลงลึกๆโอ้ต้นนี้ได้อยู่ ต้นนี้ได้อยู่ แต่ว่าหม้องนี้คืออันนี้
สัวหาจากนี้ไปฮอดเฒ่าพวกเจ้าก็สิได้กินอยู่ซุคนอยู่ดอก <laughs> เริ่มเฒ่าแล้วเด้นี่
<laughs> แต่ก็เริ่มเฒ่าแล้วล่ะ เริ่มโอยแล้วนั่งก็โอยลุกก็โอย
ย่างนี่ก็พอแห้งแล้วปวดขาสั่นโทๆๆๆล่ะสั่นใส่ดอกเห็ดพุ่นน่ะ <laughs> เออ
สั่นใส่ดอกเห็ดปวดปานใดเห็นดอกเห็ด เว้าซื่อๆตอนย่างเข้าไปแพทเมื่อยเมื่อยพี่จอย
บ่
พอเห็นเห็ดเอ้า เศร้าเมื่อย
อืม
<laughs> แต่ว่า
ทางนี้แห้งย่างแห้งล้า
แต่ว่ามาเมื่อยอีกเทื่อนึงกะตอนขนเห็ดออกนี่ล่ะเมื่อยเมื่อย โอ้ยบ่ได้แท้นี่ เดี๋ยวตัดจังสีเลยเด้อได้อยู่แต่ว่า มัน ตัดห้อยทากกินออกก่อน ตัดไปตัดมาบ่เหลือ
<laughs>
นี่นะจังสีมันก็ต้องตัดออกเนาะเอื่อยเนาะ
ตัดหั้นแหล้ว
นี่ ให้เรากินเอาไว้ให้เรากินจ้ะที่ตัดตัดกันนี่แล้วก็สิเอาไป ห้อยไว้ให้เรากินนั่นล่ะเลี้ยงทากไว้ปีหน้าให้เรามากัดกินดอกเห็ด
แล้วก็ไตไปหม้องใหม่แล้วก็ไปขี้ใส่ออกใส่หม้องใหม่ก็ดอกเสียเห็ดก็เกิดขึ้นมา
อืม แม่น
ล้างๆแล้วก็ฝานเข้าช่องฟิตล้าง
เออ
ฝานแพ็คเข้าช่องฟิตเรียบร้อย
อืม แม่น ดอกน้อยๆจังซี่นี่มันโอเคเลยพี่น้องนี่จังซี่เนาะเอียเนาะ
อืมอุ้ย
ดอกน้อยๆมันคักแท้เด้
มันเน่าแล้วจ้ะเด้อ บ่แม่นมันเน่ามันเลยนอนเจาะ
นี่เบิ่งเบิ่งนี่ เอาเอาไปเพิ่นเบิ่งนำนี่เบิ่งนี่
นี่เบิ่งจังซี่จ้ะเบิ่งใน
ทาก
ทากอยู่ข้างในนี่
แล้วสิงกินเลยก็ยังวะ เอื้อย <laughs>
คักเนาะ ตูปุอยู่
แฝด
งามขนาดนี้
แฝด แฝดเด้อพี่น้องเด้อ ฝาแฝด
<coughs> เอาเว้าหลาย
โอ้ยงามก็อย่าไปหย่องเราเถอะ
<coughs>
จะสิได้ซ้ำใดดอกเด้อ เดี๋ยวตัดเบิ่ง อืม ข่อยสิฟานให้เจ้าเลยเด้อถ้ามันบ่ได้ก็
ฟานหมดละ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยบักงามหนึ่ง โอ้ยนึกว่าหนอนสิจ่อแล้วเบิดเอาเอาไปใส่กระตาบักอย่างงามหนึ่ง
<laughs>
พ่อแม่พี่น้องสิว่าโอ้ย
ขาวจูนพูน
เอาฟังนี่ฟังนี่คือบ่ได้ฟังนั่นคือได้เบิ่ง
เออ
ดอกเดียวกันเด้
อ้าว งั้นไปอีก
เป็นอย่างนั้นไปอีกสงสัยเรากินบ่ทันเบิด เรากินได้ครึ่งทาง
แค่อยู่เรากินเป็นอันเป็นแถวเป็นแนวไปอ่ะ
เรากินเป็นแถวเป็นฟังไป
บ่คืออันอัน
ว่าซั่นละเจ้าเอ้ยบ่ได้กิน
บ่คือทากเด้อ มันดอดกินดอกละคำอ่ะ
อ่ะแม่นเจาะฟังหนึ่งฟังนิดฟังหน่อยอีหยังของเพิ่นบุเนาะ
ดอกละสองคำสามคำละทาก อืม
เฮ็ดไปทั่วท่าก็ได้
ใช่แล้วก็สิเขกบักกอกเพิ่นแหละ
คันเค้กได้นี่ก็สิเค้กแล้วอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คันเค้กประกอบเราได้ดอกนี่งามคักนี่ อยากให้กินทุกคนเด้อดอกนี่เด้อ แบ่งกันเอาหมู่เจ้าคนละเล็กคนละหน่อย
ฝานฝานนั่น <coughs> ยัดใส่ถุงคนๆไปสิได้ เข้าไปสู่อันถุง
แม่น
ดอกเล็กดอกใหญ่ ผสมกันไป
เอื้อยสิเฮ็ดจั่งใดสิส่งสดบ่หรือจั่งใดละ
สดนี่แหละกันนี่แหละก็ล้างแพ็คเข้าถุงหั่นเป็นเป็นชิ้นแล้วก็
เออแล้วก็เอาใส่ถุงเย็นไปคือเที่ยวก่อนน่ะบ่
เออก็เขาซ่องฟิตไว้ก็เอาใส่อันกระเป๋าหั่นแหล้ว
อืมอืมอืม
ไปซื้อกระเป๋าอยู่อันเล่มาใบละสามสิบเก้าสี่สิบเก้าคน
กระเป๋าแบบใด
ไอ้คือละแทสกันกระเป๋า
แบบที่นางใส่อันของอันห่อข้าวน่ะบ่
เออแบบนั้นละ แต่ว่านี่มันสำหรับความเย็นต่างหาก
อ๋อ
อืม แบบนั้นมันดีเพราะว่าเคสไปฮอดเมืองไทยก็ยังแข็งอยู่
อืมอืมอืมแต่ของแบบของแพทย์มันคือสิเก็บบ่ได้โดนดอกมั้ง
บ่อันนั้นบ่ได้แต่ว่าที่เฮาใส่ไปบางปีที่แล้วเออนั่น
อืม อืม
สุดยอดเด้นั่น
ดอกนี้เลิศอยู่นี่ เลิศ บ่ได้เสี่ยงไว้เด้อนี่
แม่นบ่
อืม
<laughs> ตัดไปตัดมาเสียงเฮ็ด <laughs> ไปตัดเจ้าของพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยมันโลมอย่ากินเถอะ มันบ่ดีอัน <coughs> น้องเวฟแฟนคลับเพิ่นอยู่ชลบุรี
อืม
เพิ่นเที่ยวก่อนที่แพทย์ได้ผ่านไปกับที่ไปกับโอลิเวอร์ที่ว่าไปคุยเรื่องบ้านเฮ็ดบ้านนะ
อืม
ก็ได้มีโอกาสได้ไปให้น้องเวฟกับอัน แฟนคลับสองคน
สิกินแกงเห็ดหวานเลยว่าติ
อืมเพิ่นได้กินมันที่นี่สงสัยเพิ่นสิแช่ฟรีซไว้แล้วเอามาแกงหรือจั่งใดนี่ล่ะ
อืม
แกงให้ลูก มันเสียแหม
เอา
อากาศมันร้อนบ้านเฮาต้องระวังคือว่าแกงแล้วถ้าบ่กินถ้าบ่กินเลยก็ต้อง
<coughs> เอาใส่ตู้เย็น
ช่วงสงกรานต์มันก็ร้อนนำเนาะก็เอาใส่ตู้เย็นไว้
<coughs> โอ้ขอโทษจ้ะไอ
อืมอิหยังมันไต่หูนี่มันแมงฮึแมงมีฮึแมงหยังนี่สิได้แต่
มันก็นิ่มจ้ะนี่
นิ่มยังวะ
โอ้ อีหลี
นี่ได้
ศักดิ์สิทธิ์อีแล้ว <laughs> พ่อแม่พี่น้อง
ส่วนนี่สิได้อยู่ดอกเดี๋ยวเด้อ
เน่าจ้ะ เน่าหอดดอก
โอ้ตัวนี้ได้อยู่นี่นี่ได้
เน่าถึงดอก
เอา เอาใส่ไปเนี่ยมันได้
สะส่งได้ดอกได้นักๆนั่นเออได้อยู่
อืม
เอาล่างผึ้งมันออกได้ก็ได้ดอก
เอาออกก็ได้มันสิได้บ่หนัก
จังเป็นผลออก ฟ้าวเฮาต้องฟ้าว มืดแล้วน้องเอ้ย
มืดแล้ว
สิสองทุ่มแล้วเด้นี่
<laughs> มันบ่แม่นสองทุ่มแล้วบ่ใหญ่เอ้ย
ยังว่าแล้ว
ตอนเฮาตอนที่เฮานี่มันก็ทุ่มครึ่งแล้ว
ย่างอยู่ในป่าก็ทุ่มครึ่งแล้วสองทุ่มแล้วล่ะป่านนี้
สามทุ่มแล้วล่ะป่านนี้
มืดแล้ว
ยังแจ้งจางปางอยู่พูดถึงบ้านนะแต่ว่าก็กลัวเฮาสิไปฮอดบ้านอีกกลัวเฮาสิอาบน้ำอาบท่าอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะเอาดอกสุดท้ายคนละดอกใหญ่เอ้ย
แม่นโอ้ โอ้ยเน่าพ่อแม่พี่น้องจ้า
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำ
<laughs> เน่า เน่า
เบิ่งดอกนี่ โอ้ย โอ้ย นี่ข้อสั่นก็อยู่นี่อีกแล้ว เพี่ย
สิ่งสถิตอยู่หั่นบ่
โอ้บ่แม่น เห็นถุงมือตะของไปโทษข้อสั่น
<laughs>
ไปโทษแมงกินูนข้อสั่นเห็นได้
อะไรก็โทษแต่คอสั้น <laughs>
<laughs> โทษเด้อข้อสั่น <laughs> ตอนนี้ก็สิเอิ้นเพิ่นข้อสั่นเพิ่นบ่มีข้อเด้อพี่น้องเด้อ
อืม เรื่องของเรื่อง
เรื่องของเรื่องแมงกินูนข้อสั่น พ่อพี่น้องใครรู้จักแมงกินูนมั่งจ๊ะ
แมงจีนูนมันมีสองแบบเลยเนาะ
แมงกุดจีอันนี้เขาเอิ้นแมงกุดจีดอกใหญ่นี่ใส่ได้ได้เนาะได้บ่นี่
เอาเอาลังผึ้งมันดอกใส่ได้อยู่ลังผึ้งมัน
โอเค มันสิได้บ่หนักเนาะอย่าอยากกินเด้อรังผึ้งพ่อพี่น้องบ่แซ่บปานใดดอก <laughs> มีการ
บ่คันถ้ามันเป็นเรื่องๆสิมันบ่ค่อยแซ่บปานใดดอกพ่อแม่พี่น้อง
แมน มันเริ่มสิแก่แล้วโอ้ยแม่งกะจ้อข่อย ถ้าไม่รักจริงเนี่ยไม่ทนนั่งทนให้แมงเจาะนะเนี่ย เพื่อแสมูเจ้าเบิ้งนี่ละเรื่องของเรื่องนี่อืมเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
โอ้ย
เรียบร้อยแล้ว
เอากระตามาเอี่ย นี่เสียน้องค้นไปผุ่นบ่
เดี๋ยวจะเอากระตาไปให้ยกไหล
อืมกระตามา
โอ้
โอ้ยเฮาก็ได้หลายอยู่ได้ล่ะเนาะ
ย หลายอยู่
สิบโลพอดีน่ะ
โอ้ได้คันอยู่นี่สิบโลอยู่ตู้เย็นก็สิอาญะอยู่แล้วน้องเอ้ย
อีหลีบ่
เออ
ก็สิบ่ถึงสิบโลแน่บ่นี่ ถึงบ่จ้ะวะ
เกือบละ
อืม
อ้าว ออกจากน้องมาตอมเอียติมคุณมีน่ะ
ตอมตอมบ่ได้ว่าบ่ได้ตอมอย่างเดียวกัดข่อยพร้อม
อืม
กัดข่อยพร้อมนี่หน้าผากข่อยลายเบิดแล้วนี่
เอา
นั่น
มาเจาะข้างหลังพี่ประเทศนี่ <coughs> เงียบหลาย
ไปพ่อแม่พี่น้องสองเอื้อยน้องโอ้ยจะแม่นเราคักคัก พุ่นน่ะ หมานหมานเนาะใหญ่เนาะ
มาอันเดียว
สุดยอดความหมานจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอดความหมานเอาละคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้สองเอื้อยน้อง
โอ้ ยปวดขา
มาดามเห็ดมัสลูม Enjoy Lifestyle DENMARK เด้อจะได้พ่อแม่พี่น้องจ้ากดไลค์กดแชร์ไปรัวๆเด้อให้สองเอื้อยน้องพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้ย
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะจ๊ะ
อืม
พ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสองเอ๋ยน้องเด้อไปแล้วจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายนะจ้าบ๊ายบาย
<laughs>